สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ขึ้นเขาเก็บผักหวานนำยายเด้อจ้าเด้อ เบิ่งดูต้นนี้ เบิ่งนำยายเด้อ เห็นแล้วต้นนี้ นี่อะจ้าต้นผักหวาน มาเมืองกาญเด้อจ้าเด้อ นี่ มากับสาวหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แหย่มดแดงไปนำ เก็บผักหวานไปนำนะจ๊ะ พ้อผักหวานก็เก็บนะจ๊ะ กำลังแตกเนาะ เพิ่นเก็บไปก่อนละ แตกใหม่ซุมนี่ กับยอดก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ โอ้ แดดส่องกล้องเหลื่อมเหลื่อม โอ้ สะออนเด้อ สะออนนำยายบ่คะ สองยอดดี โอ้ ป๊าด ยอดอวบอวบอ้วนอ้วน ป๊าด ยอดอวบอวบอ้วนอ้วนพี่น้องจ้ะ ยายนึกว่ามันสิบ่มีอวบอวบจังซี่ เห็นไหม มีไหม เห็นนำยายบ่คะ พุ้นนะ ป๊าด ยอดใหญ่เด้อพี่น้องจ้ะ ป๊าด ยอดอวบอวบอ้วนๆ เลย มีแต่ยอดเด้อจ้ะ บ่มีใบ <laughs> เอา เออ พุ้น มือยาย ยอดใหญ่เลย สะออนเนาะ โอ้ เอาการ เอาการ นี่จะอีกจุกหนึ่ง โอ้ เหลื่อมเด้อ เหลื่อม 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 พระอาทิตย์ส่องใส่กล้องพอดีเลย สิเห็นนำยายบ่เนาะ บ่นี้เนาะ โอ้ แหย่มดแดงนำเด้อพี่น้องจ้ะ ถ้ามันอ้อมแล้วก็กลับออกไปตัว นี่จ้ะ โอ้ ผู้แหย่ ย่างดึมๆ อยู่มัน <laughs> ผักหวานเฮาก็หาก็ได้ส่ำนี้นะจ๊ะนะ พอได้แกงเที่ยงอยู่ดอกติ นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้องจ้ะ มันก็กำลังเหลื่อมยำๆ กำลังน้อยๆ กำลังโป่ง กำลังแตก เหลื่อมภาพๆ อยู่ ก็มีแต่ฮอยคนเก็บได้ล่ะนี่ก็ได้ ขาวจันทานอยู่นี่ มีแต่ฮอยเปิ้นเก็บคือกันหั้นแหล้ว สะออนเด้อ สะออน สะออน เก็บอย่างนี้เลยค่ะ งามจะดี อีกต้นหนึ่งจ้ะ พี่น้องจ๋า เหลื่อมภาพๆ จังๆ เดี๋ยวแม่ใหญ่หน่อยแล้วกองเอา อยากจะเก็บต้นพุ้น เราจะเดินไปด้วยกัน <laughs> เราจะเดินไปด้วยกัน เดี๋ยวแต่ต้นหนึ่งนะพี่น้องจ๋า มันบ่คง ใส่ต้นใด อ๋อ นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้องจ๋า โอ้ เหลื่อมแยบๆ อยู่นี่ เก็บไปแกงเที่ยง ใส่ไข่มดแดง ลูกสิมากินข้าวเที่ยงนำ เก็บผักหวานไปแกงเที่ยง เบิ่งยอดเพิ่น มาเก็บนี่ก็สิแก่แล้วเนาะ บ่มีคนมาเก็บเพิ่น นี่ก็อีกต้นนะพี่น้องจ้ะ ก็บ่หลายต้นนี้นะ กำลังแตก น้ำไหล นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่แต่ต้นผักหวานเลยพี่น้องจ้ะ แต่ว่าบ่แตกนะ ป่าผักหวานหลายคัก โอ้โห กล้องก็สิลอยๆ ลวงๆ ไปเด้อ นี่จ้ะ ไฟไหม้จ้ะ กำลังปลงพี่น้องจ้ะ กำลังปลงอ่อนงามๆ อาจจะบ่ค่อยเห็นกันนะ จ้ะ อันแบบนี้บ่ต้องซ่อมยากเลยจ้ะ โอ้ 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 เดี๋ยว ขออภัยอย่างยิ่งค่ะ ให้เพิ่นเก็บไปก่อนแล้วก็มีนะ นี่น่าจะแตกขึ้นมานำหลัง งามอยู่ แม่นเบิดเลย ต้นผักหวานมา โอ้ย ก็เบิ่งแม่นผักหวานเบิดเลย มดแดงคือสิบ่ได้ดอกเด้อมื้อนี้เด้อ เมื่อวานก็งมเก็บผักหวาน มื้อนี้ก็ถึงแม่นยากแต่นำผักหวาน คันเห็นแล้วบ่เอาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ นี่จ้ะ งามคัก จักเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้อง ยายบ่ได้แนมกล้อง <laughs> หลุดกล้องตลอด แนมไปตัวดอก ไอ้ยอดผักหวาน คักอยู่ งาม